ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะ มา unboxing นะครับ งานซ่อมของลูกค้าที่เพิ่งแกะออกมานะครับ ก็ ลูกค้าส่ง เป็นรุ่น Titoni นะครับ Titoni Cosmo King เป็น automatic นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า Jewel นะครับ อาการที่คุณลูกค้าแจ้งมาก็คือว่า เดินเดินหยุดหยุด นะครับ มีความต้องการอยากล้างเครื่อง นะครับ รุ่นนี้ สภาพดูดีเลยครับ สวย เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ดูอาการเบื้องต้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกวิธีเช็คก็คือ อ่าเข็มวินาทีเดินอยู่นะครับ เราจะคลายเกลียวตัวนี้ อ่าเด้งดีนะครับ เด้งดี ลองขึ้นลานดู อ่าขึ้นลานรู้สึกมีอาการฝืดๆนิดๆนะครับ มีจังหวะที่รู้สึกเหมือนเฟืองจะรูดนิดนึง นะครับ อันนี้ลานสกปรกมากเลย นะครับ โอเค จังหวะต่อไปคือเดี๋ยวเราจะ ลองหมุนตั้งเวลาดูนะครับ ดึงหนึ่ง ดึงจังหวะ ดึงจังหวะที่หนึ่งจะเป็นวันที่กับสัปดาห์ จังหวะที่สองจะเป็นตั้งเวลา เข็มวินาทีจะหยุดนะครับ อันนี้มีฟังก์ชันแพ็คเข็ม หมุนลง ตัวปรับตั้งเข็มมีความ นุ่มนะครับ ยัง ยังฟิตดีอยู่นะครับ ตัว Cannon Pinion ยังฟิตดีอยู่ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่า อันนี้ก็สัปดาห์เปลี่ยนนะครับ วันที่เปลี่ยน พร้อมกัน ยังมีความแน่นของ Cannon Pinion อยู่นะครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีตอนถอดล้างเครื่อง ตรงนี้เป๊ะมาก ค่อนข้างเป๊ะ นะครับ โอเค ถือว่าเป็นข้อห้ามเลยก็คือว่า ห้ามตั้ง วันที่หรือสัปดาห์ช่วง สี่ทุ่มถึงตีสอง เหตุผลเพราะว่ามันจะไป ขัดขวางการทำงานอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ครบหนึ่ง หนึ่งรอบเลยนะครับ ดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โอเค วันที่ปกตินะครับ มาดูสัปดาห์ มีสิ่งสกปรก เฟืองทำงานได้ดีนะครับ ปกติ เดี๋ยวตอนถอดรางก็ทำความสะอาด ตัวฟันเฟืองแล้วก็หล่อลื่น น้ำมันนิดนึงนะฮะ เพื่อให้ได้ มีความลื่นแล้วก็สับได้ไวขึ้น วันที่จะไม่ค้างนะครับ โอเค เก็บเม็ดมะยม เกลียวยาวดีนะครับ ตัวนี้ เอ็นลิงก์ น่าจะของเดิม สายเดิม สายจูเบลี่ แต่ว่าตรงนี้น่าจะมีโลโก้ ไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ ปิดได้สนิท ด้านหลังนี้ก็จะโชว์เครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราซูมไป โชว์กลไก นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส Cosmo King เจ็ดสามเจ็ด ดี บี เอส ซี เครื่องเป็น automatic นะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที เอ สองแปดสามสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ ทางร้านเราก็จะ ล้างเครื่องทำความสะอาดภายนอกภายใน นะครับ ทำความสะอาดภายนอกภายในเปลี่ยนซีลยาง ซีลยางมะยมถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน ซีลยางฝาหลังเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แล้วก็ ด้านหน้านี้เป็นสโนว์เป็นเซลลูลอยด์ เป็นเพล็กซี่กลาสนะครับ ก็คือกระจกพลาสติก ตัวนี้น่าจะของเดิม เพราะว่ามีความมน มีความมนอยู่นะครับ อืม แล้วก็จะเช็คกันน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วค่อยมาดูการอัปเดตอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ